สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ กับคนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บ วันนี้ผู้เฒ่ามีของเด็ดอีกแล้วครับ ส้มตำทำเองครับ แล้วก็มีกุ้ง มีปลาหมึก มีหมูลวก เอามากินแกล้ม แล้วก็กินกับนี่ครับ เส้นหมี่ ผักเราก็มีเยอะครับ สะตอบ้านนอกเราครับ ไม่ใช่สะตอจริงครับ วันนี้สะตอปลอม ยอดกฐินครับ สะตอปลอม มาครับ มาชิมกับผู้เฒ่าเลย ผู้เฒ่าทำเองครับ ส้มตำวันนี้ ขออนุญาตใช้มือนะครับ เผ็ดครับ เผ็ด ผู้เฒ่าใส่พริก 10 กว่าเม็ด อื้อหือ อร่อยครับ อร่อย รสชาตินี่จัดจ้านได้ใจเลยครับ มีน้ำจิ้มด้วยนะครับ เปรี้ยวหวาน สะตอ สะตอปลอมนะครับ สะตอจริงไม่มีวันนี้ หาซื้อไม่ได้เลย อื้อหือ เผ็ดครับ มีแขกมารับเชิญมาด้วย อื้อหือ เผ็ดจริงๆ แขกมารับเชิญครับ จะมากินด้วย อร่อยครับ อร่อย ก่อนจะจากกันวันนี้ ผู้เฒ่าขอฝากติดตามคนหลังเขาผู้เฒ่าพาแซ่บ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ